ครับก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็โอ้ยห่างหายกันไปนานมากนะครับผม ก็ในส่วนของวันนี้นะครับจะมีวิธีการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะฮะถึงไม่มากนักก็ก็เล็กน้อยนะผม สำหรับอันดับแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือสตอรี่นั่นเองนะครับที่เราจะมาบอกกันวันนี้นะผม สำหรับใครคนดูสตอรี่น้อยแบบผมอย่างเงี้ยอ่าเป็นตัวอย่างนะผมเดี๋ยวขออนุญาตทำการเข้าไปกดดูใน Facebook สตอรี่ Facebook นะครับผมขอย้ำเป็นสตอรี่ Facebook นะครับ อ่าในส่วนของตัวนี้นะผมสตอรี่ของผมลงไปมาสิบชั่วโมง คนดูยี่สิบสองคนตอนนี้นะฮะ บอกเลยยี่สิบสองคนซึ่งมันน้อยมากๆแล้วก็เพื่อนของผมตอนนี้มีอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพัน กับอีกสิบคนนะผมซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่น้อยมากๆสำหรับคนดูสตอรี่ตอนนี้นะครับ วิธีของผมก็คือนะฮะง่ายๆเลยนะฮะเขย่าเขย่าโทรศัพท์นะฮะ สักครู่หนึ่ง เขย่าอ่ะเขย่าให้ไอตัวนี้มันขึ้นนะครับผมมันเป็น รายงานปัญหานั่นเอง เขย่าปัญหาไอ้เขย่าปัญหาเลยเขย่าแล้วไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นนะครับผมมันจะเป็นคำว่ารายงานรายงานปัญหาไปเลยนะครับ แล้วตัวนี้ Facebook เขากำลังสร้างรายงานนะครับสร้างรายงานนะครับ ตัวนี้ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับผมว่า อ่า ฉันอาจถูกปิดบังการมองเห็นนะฉัน อาจ ถูก เห็นนะครับเมื่อพิมพ์แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้กดส่งไปเลย อ่ะวิธีของผมมันเป็นอย่างนี้แหละนี่คือจุดบกพร่องก็คือไม่มีคนมาเห็นสตอรี่และอีกอย่างนะผมมันขึ้นอยู่ที่ว่า ค่านิยมของสตอรี่เรานะผมว่ามันน่าสนใจอะไรแค่ไหนนะผมทาง Facebook เขาจะทำการขึ้นให้ ขึ้นฟื้นคนอื่นให้นะถ้าสตอรี่เราเนี่ยเป็นแบบนี้เรา แปลว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบยังไงก็คือมันเป็นแบบนี้นะฮะมันก็ไม่ขึ้นฟื้นของคนอื่นมันก็ไม่เป็นที่ นิยมนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างที่อ่าสตอรี่ผมคนดูเยอะๆนะฮะกดที่คลังสตอรี่อ่าโอเคครับผมตอนนี้เรากดมาที่คลังสตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสตอรี่อันที่คนดูน้อยๆเลยนะครับผม มันมีอยู่อ่า ไม่ใช่อันนี้ อ่ะมันเป็นมันคือตัวนี้ครับ มันคือสตอรี่ตัวนี้ ครับเนี่ยมันคือสตอรี่ตัวนี้ใช่ไหมคนดูสามสิบคนใช่ไหมครับผม ผมไปกดเขย่ารายงานแบบเมื่อกี้เลยแบบเมื่อกี้เลยทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ กดไปกดมานะครับผมพอวันต่อมาลงสตอรี่อีกหนึ่งอันนะฮะ จะสังเกตเห็นคนดูที่หนึ่งร้อยสิบสองคนนะฮะ แล้วก็อันต่อมานะผมจะสังเกตคนดูที่หนึ่งร้อยสิบสองคนเท่ากันและอันต่อมาเป็นคนดูที่แปดสิบสามคนนะครับ แล้วตอนนี้อ่ะเหมือนว่า ถูกตัดละอ่านี่คือความสนใจนะผมก็คือเราถ่ายเราไม่ได้ก๊อปมาจาก อ่าอะไรนะ TikTok นะผมส่วนตัวคลิปตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้เป็นคลิปของผมเองนะอ่าดูในช่องได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าเราไปก๊อปจาก TikTok มานะครับ ก็ไม่ใช่คลิปของเราอ่ะอ่าความน่าสนใจมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะมันก็ไม่ค่อยขึ้นอันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะฮะค่าเฉลี่ยของผมก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบคนนะฮะกลางๆเลย นะครับผมแต่ตัวนี้มันน้อยเกินไปผมไปกดรายงานซะ นะครับ ก็พอเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับสตอรี่คนดูของเรา นะครับมันค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควร อืมเดี๋ยวเราลองทำวิธีนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองลงสตอรี่นะสามารถเข้ามาติดตามได้เนี่ยชื่อนี้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ ชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาแนวนี้นะครับผม เดี๋ยว ช่วงนี้ติดโควิดนะเดินทางออกไปไหนไม่ได้เที่ยวไม่ได้หลังจากที่เราจะกลับมาจากที่หาดใหญ่แล้วนะฮะก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ